วิ่งเร็วๆ
อืม ปกติคนเยอะไหมฮะ
ก็มาทุกวัน
ทุกวันถ้าถ้าจะเยอะหน่อยก็เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงวันหยุด
อ๋อ อืม อ่า ตรงนี้ทำเป็นอะไรฮะ
ทำเป็นสระน้ำเก็บกักเวลาหน้าแล้ง
อ๋อ
จะได้ต่อสวนยางต่ออะไรเขา
อืม
ทำให้ชาวบ้านไว้
อันนี้เราทำเองใช่ไหมฮะ
ใช้งบประมาณวัดแล้วก็ให้อบจมาทำ
อ๋อ
อันนั้นก็แปลงตัวอย่างพันธุ์ข้าว
นี่ อ๋อ
พันธุ์ข้าว
นะ
แปลงสาธิตอันนี้ก็สวนหม่อนแปลงสาธิต
อ๋อ
การเพาะปลูก
นี่เขตอภัยทานนะเนี่ย
ใช่
อ๋อ
นี่ก็เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลา
เอามาทำพันธุ์ปลา
อ่าฮะ อืม
ให้ตอนนั้นหน่อยก็จะเป็นลานจอดรถเป็นตลาด
อ่าฮะ
ตั้งใจว่าจะทำให้ชาวบ้าน
อ๋อ ก็ช่วยเรื่องของอ่าการอาชีพอืม
อาชีพ
ตอนนี่เราจะต้องพัฒนาเยอะ
เยอะ
พวกถนนหนทางเนี่ยนะ
สมัยก่อนก็ลุยเองกันหมด
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็ดีมีหน่วยงานรัฐอย่างอบจ
อืม
อย่างอะไรอบตมาช่วย
อ๋อ
สมัยแต่ก่อนก็ไม่มีคอนกรีต
อ๋อ อ๋อ
มันพระญาติโยมเขาเจอก็อย่างนี้แหละ
อ๋อฮะ อ๋อ
เจอในไร่เขาก็ว่าอีกไร่
อ๋อ
วิ่งตรงไปนอนไปขึ้นทางโน้น
นี่นี่พระอาจารย์ต้องดูทุกวันไหม
ทุกวัน
ทุกวันต้องอย่างเงี้ยต้องดู
ต้องตรวจ
โอ้ตรวจ
ต้องดูชาวบ้านเป็นยังไงมั่งดูวัดดูวา
อืม อ๋อ
บางทีก็โน่นออกไปดูไร่ดูนา
อ๋อ
ที่ชาวบ้านเขาอยู่ไร่อยู่นาไม่ได้มามีปัญหาอะไรไหม
อ๋อ
เรื่องความเป็นอยู่มั่งเรื่อง
อ๋อ
ทะเลาะเบาะแว้งกันก็มีเยอะแต่คน
พระ ประชากรมันเยอะไหมฮะในหมู่บ้านเนี่ย
ไม่เยอะห้าสิบกว่าหลังคา
อ๋อ
มาเยี่ยมบ้านนักเรียน อืมนี่ก็ตั้งใจทำกำแพง
อ๋อนี่จะทำกำแพงใช่ไหมฮะ
อ่า
ให้เป็นอาอาณาเขตรู้ว่าเป็นอาณาเขตวัด
ใช่
อืม
เครื่องจักรเหล่านี้ก็โยมก็ถวายมาทั้งนั้นแหละเนี่ย
อ๋อ
พระไม่มีปัญญาไปซื้อหรอก
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นโรง เราเรียกว่าโรงผัก
ผักปลอดปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ เด็กวัดก็ปลูกไว้นี่ก็เก็บเข้าโรงครัว
อ๋อ อ๋อ
แต่ก่อนแถวนี้ก็บ้านพักทั้งนั้นแหละรื้อแล้ว
อ๋อ
รื้อออกจัดใหม่
อ่าฮะ อ๋อ
นี่
อ๋อนี่ ด้านนี้ทำอะไรฮะ
วิหารคดที่จะที่
อ๋อวิหารโค้ดนี่รอบ
ใช่
อืม
ทำรอบ
อืม อันนี้คือกุฏิใช่ไหมฮะ
กุฏิอันนั้นโบสถ์
อ๋อโบสถ์นี่ อืม วันเสกเราเสกที่โบสถ์นะ
ไม่ลานพระธาตุ
อ๋อลานพระธาตุ
โบสถ์ต้องบูรณะใหม่อีก
อ๋อ
เพราะว่าหลังเล็ก
อ๋อ จะขยายไหมฮะ
ขยาย
อ๋อ ตรงนี้ทำเป็น
พระยืนปาง
พระยืน
ชี้ยักษ์มาร
อ่าฮะ
นี่ก็พลเอกเทพพงศ์
อ๋อ
กับพลเอกเถลิงศักดิ์แล้วก็ พระพรหมวชิรากรมาเปิด
อ๋อ
โครงการของเขา
อ่าฮะ แต่เป็นมีความดูแลของวัดอยู่ฮะ
ใช่ เป็นศรัทธา
อ่า
สมัยแต่ก่อนนะจะอยู่ข้างบน
อ๋อ
ตอนมาอยู่ใหม่ๆนี่จะมาภาวนาอยู่แถวนั้น
อ๋อ
อากาศจะเย็น
อ๋อ
วันนี้ก็มาปลูกป่า
อ๋อ
มาจัดระบบ
อ๋อ
ถ้าไม่จัดก็ลำบาก
อ๋อ แสดงว่าพระอาจารย์ต้องรักธรรมชาติด้วย
ใช่
อืม
ต้องรักษาธรรมชาติ ใช่ใช่ ก็ลงไปกวาดรอดว่ะ นี่พวกถังน้ำนี่ก็ของทหารนปคมาทำให้
อันนี้เป็นด้านหน้าใช่ไหมฮะพระอาจารย์
ใช่
โอ้ ทำ
นี่ก็ ตอนนี้ก็เซ็นสัญญากับผู้รับเหมาแล้วก็เขาก็ทำงานตามงวดงาน
ครับ อ่าฮะ
กำหนดแล้วเสร็จก็อีกปีสองปี
โอ้
เราก็เลยไม่ไม่ได้มายุ่งกับเขาแล้วตอนนี้
โอ้
แต่โครงสร้างตอนแรกขึ้นเองหมดออกแบบเองหมด
อ่าฮะ โอ
ตอนนี้ขั้นตอนการตกแต่งเพราะกำลังพระไม่ไหวแล้ว
้ อ่าฮะ อ่าฮะโอ
แต่ก่อน้ใช้แต่พระทำ
ใช้พระธรรมใช่ไหมฮะ
เวลาวันศีลวันพระญาติโยมจะมาเทช่วยกัน
อ๋อ
ที่เทไปทั้งหมดเนี่ย
ฮะ อ๋อ อันนี้เราเราเราได้เอาอะไรเข้าไปไว้หรือยังยังฮะ
ยังยังไม่มีอะไรรอ
อ๋อทำทำเป็นโครงไว้ก่อน
ใช่
แล้วแล้วพระอาจารย์คิดว่าจะเอาพระอะไรเข้าไปไว้อะฮะ
ก็คงจะเป็นพระนาคปกกับคัมภีร์ที่แกะใส่แผ่นหินติดตามฝาผนัง
อ๋อ
คัมภีร์วิมุตติมรรค
อ่าฮะอืมอันนี้ถ้าเปิดเปิดก็จะให้คนได้เข้ามา
ใช่
เที่ยวชมได้
มาเที่ยวชมได้
อ๋อ ฮะ
ที่ชมวิว
อืม อ๋อตรงนี้เป็นจุดชมวิว
ทางทางโน้นก็จะเป็นโน่น พิษณุโลกนครไทยเนาะที่เห็นภูเขาโน่น
นู่นนะฮะ
ใช่
อ๋อ
เนี่ยปลูกใหม่ทั้งหมดอะต้นไม้
อ๋อ
เนี่ยที่เห็นเนี่ย
อ๋อนี่ลงใหม่เลยปลูกใหม่
ลงใหม่ แต่ก่อนจะเป็น ต้นไผ่เล็กๆแล้วก็ดินมันสไลด์
ครับ อ๋อ
ก็หาวิธีจัดการปัญหาดินสไลด์
อ๋อ
เปลี่ยนทางน้ำ
อ่า
องค์พระนั่นก็ยังไม่ได้ฉลองค่ะกำลังเร่งทำกันอยู่ว่าปีหน้าจะฉลอง
อืม อันนี้ภูภูนี้เขามีชื่อของเขาไหมฮะพระอาจารย์ภูน้อย
ภูน้อย ใช่นี่ก็ภูลูกนี้เฉพาะภูลูกนี้
อ๋อ เพราะภูลูกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ชาวบ้านเรียกว่าภูน้อยแต่ก่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าฮะ โอ้
เอ๊ะทำไมก็เลยมันพิจารณาทำไมเราต้องชื่อปู่น้อยวะ
เออ
ก็เลยเออ ถามโยมนี่นี่ภูเขาอะไร
อ๋อ
ป่าไม้ขึ้นมาบอกภูน้อย
โอ้
อ่า โอ้มันมีเหตุ
มีเหตุ
อืม
อืม
ก็เลยกลายเป็นปู่น้อยอยู่ภูน้อยเลยนะเนี่ย
ภูน้อย <laughs> อยู่ภูน้อยเลย เออ
นี่แหละ จะเห็นบรรยากาศโน่นภูเรือ
โอ้ สวยนะ อืม
น่ะหมู่บ้าน นี่พัฒนาแล้วนะ
ฮะ
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือ ไม่เหลือเข้าโครงเก่าแล้ว
โอ
แต่ก่อนจะเป็นหญ้าคาแล้วก็ทำด้วยไม้ไผ่
้ ครับ อืม
ให้มาเลี้ยงชีพมันก็ก็คงเลี้ยงไม่ได้
อ๋อ
เพราะมีแต่ข้าวมาพระฉันอะไรก็มีโรงครัวโรงทาน
อ๋อคือคือคือบินปกติ
บินปกติ
ไปเอาละ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เกี่ยว
ก็เดินบินไว้ นะก็เป็นกิจกิจสงฆ์นั่นแหละ
คือคือสอนสอนให้เขาไม่ขี้เกียจ
อ่า
แค่นั้นแหละ
อืม อืมแต่หวังอะไรไม่ได้เลย
แต่ถ้าจะหวังเลี้ยงชีพเพราะข้าวบิณฑบาตคงเลี้ยงไม่ได้เพราะชาวบ้านเขาก็ลำบากของเขา
ไม่ได้ อ๋อ
แต่ถ้ารูปสองรูปเลี้ยงได้
อ่าฮะ
ถ้าเกินนั้นก็ลำบาก
ลำบาก
กำลังของของโยมนะนะ
อ๋อ อ๋อ นะ
ชีวิตเขาทำไร่
อ่า
เนี่ยตอนนี้เข้าไปไม่เหลือคนแล้วนี่เขาเข้าไร่หมด
อืม เข้าไร่หมดแล้ว
ใช่
อ๋อ
ใช่ไหมมาอยู่ใหม่ๆนี่อาตมาต้องตามไปไล่กับเขาเลยรู้พื้นที่หมด
โอ้
ไม่มีใครเข้าวัดทำไงเขาจะเข้าวัด
โอ้
เออทำเขาไม่มาเราก็ไปหาเขาดีก็ไป
นะ พระอาจารย์เป็นนายพรานเลยนะเนี่ย
เออไปเป็นทุกอย่าง
พรานป่าเลยนะ มาก็เดินเนี่ยพระอาจารย์เดินเดินทั่วไหมนี่
ทั่ว
เหรอ
ทุกภูเขาไปหมดแล้ว
นะ
ทุกจุดที่ชาวบ้านบอกว่าเข้มขังไปมาหมดแล้วผ่านหมด
อ๋อ
ไปที่ไหนก็ไปเจอแต่มิตรสหายเก่า
อ่า
บางทีไปเจออะไร จิตของฤาษีจิตของเทพหรืออะไรมันอยู่ตามภูเขาเนี่ย
อ๋อ
เมืองบางบทนี่ก็มีเยอะ
เมืองบางบท
หลายเมืองอยู่ตรงเนี้ย
อ่าฮะอืม นะฮะ
เมืองบางบท
อ่า
เมืองลับแลเนี่ย
เมืองลับแล อ๋อนะ
เพราะฉะนั้นในที่เห็นสร้างวัดนี่ไม่สามารถที่ว่าคนผู้หนึ่งผู้ใดจะมาสร้างได้หรอก
อ๋อ
มันต้องมีสิ่งเหล่านี้ช่วย
เออใช่
เออแค่คนทำไม่ได้
อ๋อ อ๋อ เพราะเพราะพวกนี้เป็นเป็นสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะ
ใช่
การจะมาสร้างเนี่ยถ้าบารมีไม่มีหรือพื้นที่เขาไม่ยอม
ใช่
มันก็ทำไม่ได้นะ
ใช่
นะเพราะว่ามันไอไอพื้นที่จะไม่ใช่ก็ของพื้นที่นะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาดูแลอยู่
อืม เจ้าภพเจ้าภูมิ
เจ้าภพเจ้าภูมิ
อืม
ถ้าเขาไม่อนุญาตก็ทำไม่ได้
ใช่ถ้าเขาไม่อนุโมทนามันก็ยาก
อืม ยากอืมอันนี้ถ้าเราเห็นเนี่ยตามจุดเนี่ยอันนี้เป็นพระใหญ่อันนั้นเป็น พระธาตุตรงนี้เป็นพระยืน
ใช่
นะฮะนี่ ถ้าเห็นอย่างเงี้ยดูไม่ไกลนะ
ไม่ไกลแต่ถ้าเดินก็เหนื่อย
ถ้าเดินก็ <laughs> อันนี้เป็นเป็นเป็นแปลนในเป็นแปลนในอากาศเลยใช่ไหม
ใช่
โอ
มันเหมือน้เราลอยแล้วมองลงมา
มองลงมานะ
อันหนึ่งสอง
เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เรียงอย่างเงี้ย
โอ้เพราะว่าถ้าเป็นแปลนปกตินี่มองยากนะเนี่ยเพราะว่ามันอยู่กันคนละจุดคนละที่เลย
อืม สมัยก่อนก็ไม่มีโดรนนะ
อ๋อใช่
ที่วาง
อ่าถ้าเดี๋ยวนี้อาจจะขึ้นโดรนแล้วอาจจะเห็นนะฮะอืม
เออ เนี่ย พระนาคปกอีกองค์หนึ่งเห็นไหม
อ่าฮะอ่านั่นด้านบน
อยู่บนยอด
อืม โอ้
ในสมัยชัยวรมันที่เจ็ดที่ปราสาทนครวัดนครธมก็จะเป็นพระอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอชัยสุริยะวรมันที่แปดมาก็ถือศาสนาพราหมณ์ก็ทำลายพระ
อ่า อ๋อ
มันก็เหลือยอด
เหลือเหลือแต่ยอด
เหลือแค่ฐานบัว
ฐานบัวอ๋อปกติมีอย่างนี้ใช่ไหม
เราก็เลยว่า ใช่
อ๋อ
ก็เหลือแค่บัวยอด
อ๋อ อืม อ๋อองค์ที่พระพระอาจารย์บอกว่าเหลือมีสามองค์ของเราเนี่ยนะ
ใช่
องค์หนึ่งอยู่บนนี้นะ
ใช่
อ๋อ อีกองค์อยู่ตรงที่ที่นั่งที่เมื่อกี้เนี่ยนะฮะแล้วอีกองค์อยู่ไหนฮะ
อ่า อยู่ในศาลาแรกๆศาลาหลังใหญ่
อ๋อ
อยู่ด้านหลัง
อืม โอ้พอไปไปขึ้นไปบนนั้น เป็นสง่าเลยนะเด่นเลยนะ โอ้ถ้า
เนี่ยใช้น้ำบาดาล
เหรอฮะ
บาดาลดูดขึ้นมาบ่อนี้แล้วก็ปล่อยกลับลงไป
อ๋อ
เป็นบ่อปลาที่ได้ใช้ทั่ววัดอยู่นะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าแปลกนะแต่ก่อนไม่มีใครกล้าเจาะให้นะเขาบอกไม่มีน้ำ
อ่าฮะ อ่าฮะ เออมันมันมันมีเหรอฮะ
อธิษฐาน
เหรอ
ถ้าจะได้ตั้งวัดตั้งวาถ้าจะได้อยู่มั่นคงที่นี่
อ๋อ
ขุดลงไปยี่สิบเมตรก็ให้เจอน้ำเลย
ไม่น่าเชื่อ
เจอ
เจอ
และเราใช้น้ำบาดาลมาทุกวันเนี่ย
เออ
อยู่ภูเขาแต่ใช้น้ำบาดาล
เออมันเป็นไปได้ยังไง
เมษาก็ไม่หมดนะน้ำเยอะ
เหรอ
ก็บอกพญานาค
เออ โอ้
ถามว่ามันมีตัวมีตนไหมอาตมาไม่ได้สงสัยนะ
อืม
ก็คุยกันดีๆนี่แหละถ้าบอกจะให้สร้างบารมีก็เอาน้ำมาส่งหน่อยเข้าไป
โอ้ โอ้คิดเฉยๆนี่คิดลำบากเลยนะอยู่บนภูเขาเอาน้ำบาดาลเนี่ยนะ
เนี่ย อะไรนี่
มันน่าจะอยู่ โอ้ แล้วมันไม่ขาดเลยนะ
ไม่ขาด
โอ้
เมษาก็ไม่ขาด
โอ้
และอีกอย่างหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์อีกแต่ก่อนขาดถังน้ำ
ครับ อ่า
ทำยังไงเนาะเราจะมีงบประมาณซื้อถังน้ำพอดีผบนปค
อ่าฮะ อ่าฮะ
เขามาตรวจพื้นที่เขาขึ้นประกาศ
ครับ
เขาบอกว่ามีปัญหาอะไรไหมก็บอกโอ้ย ถ้าช่วยได้ก็มีแต่เรื่องน้ำเท่านั้นแหละก็มาทำถังน้ำเก็บน้ำให้
โอ้ อ่าฮะฮะ
เออ
โอ้
นี่ของของนปคทหาร
ครับ
พัฒนาเคลื่อนที่
โอ้นะฮะ อืม แล้วแล้วแล้วอันเนี้ยพระอาจารย์มีรถมีอะไรมา ตับนะปรับแต่ง
อันนี้ก็ เกิดจากการพัฒนาก็ ใช้ เรียกรถแบ็คโฮ
อ่าฮะ
ของหน่วยนปคมั่งของ
อ๋อ
อบจมั่ง
อ๋อ
ที่เข้ามาเรื่องเรื่องภัยแล้งเรื่องการหาดินสไลด์
เขามาช่วย อ่า อ่าฮะ
มาช่วยออกแบบ
ออกแบบ
ว่าทำยังไงการลดการสไลด์ของดิน
สไลด์ของดินอันนี้เขาก็มาทำให้
ใช่ ใช่
นะคือลดการสไลด์ของดิน
ที่ที่จะมีภัยต่อวัด
อ่าเพราะต่อไปก็อาจจะมีปูนโบกหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าเพื่อลด อ๋อ เนี่ยเขาลดการสไลด์ของดิน
แต่ก่อนคือไหลมาก็ลงกุฏิหมด
โอ้
ก็เลยมาต้องมาตัดชั้นนี้แล้วก็เอาทางน้ำไปนี่
เออ ใช่ โอ้ใช่เพราะไหลนี่ลง
แต่ก่อนมันลงมามันก็ลง
โอ้เออเออ
กุฏิ พระสงฆ์ก็นอนไม่หลับกันแล้ว
เออ เนอะ
ต้องอธิษฐานว่าองค์มันจะ
มันโอ้
องค์ไหนจะแจ็คพอตเนาะ
เออนะเพราะมามันมันอาจจะ
เออ ก็ดินไม่เท่าไหร่นะหิน
หินมาด้วย
ปัจจุบันก็เลยระดมปลูกป่ากันก็เลยเป็น
อื ม
ยึดหน้าดินก็จบ
แล้วพระมีแค่ห้ารูป
สมัยแต่ก่อนนี่
พระจะขึ้นมายังไงฮะ
ห้าสิบ
เหรอฮะ
พอได้อยู่พอได้รับกฐิน พอรับมาก็เป็นภาระในการสอน
อ๋อ อืม
ถ้ารับมาแล้วสอนเขาไม่ได้ก็ไม่รู้จะรับมาทำไม
อ๋อ